ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณกำลังนำเสนอเรื่อง ปัจจเวกขณสัมมาทิฏฐิ คือการใช้ปัญญาพิจารณาเพ่งพินิจเฉพาะกรณีกรณี จนเกิดความเห็นชอบตามความเป็นจริงในสิ่งเหล่านั้น และพยายามหาประโยชน์จากสิ่งเหล่านั้นให้ได้ วันก่อนได้พูดเรื่องปัจจัยสี่ที่ บาลีเรียกว่าตังคณิกะปัจจเวกขณะ คือให้พิจารณาเฉพาะไปในขณะที่บริโภคอาหารหรือว่าใช้เครื่องนุ่งห่ม แต่ว่าปัจจัยสี่ก็ยังมีที่อยู่ที่อาศัยกับยารักษาโรคอยู่ด้วย ที่อยู่ที่อาศัยมันก็มีแนวเดียวกับ เครื่องนุ่งห่ม คือการสำเร็จประโยชน์ในฐานะเป็นที่อยู่ที่อาศัย เขาเรียกว่าเหมาะสมแก่สถานะ ซึ่งจะใหญ่จะเล็กก็ขึ้นอยู่กับสถานะของบุคคลครอบครัวสถานะทางการเงินการงานต่างๆเนี่ย คงไม่ใช่ข้อยุตินะฮะว่าที่อยู่จะใหญ่โตกว้างเล็กคือขนาดไหน แต่ว่าในเกณฑ์ของพระนั้น ในสมัยดั้งเดิมจริงๆก็อยู่ตามป่าตามโคนไม้ ในการต่อมาเมื่อมีกุฏิเกิดขึ้น ก็กำหนดให้มันกว้างประมาณ7คืบ ก็ยาว12คืบ ก็ถ้าพูดถึงเอาใช้ไม้ในปัจจุบันก็เหนือกว่าฟุตนิดหน่อยนะ เรียกว่าคืบสุคตเป็นมาตรวัดในสมัยนั้น ก็แสดงว่าพอนอนเต็ม ก็มีวางอะไรได้นิดหน่อย ก็สำเร็จประโยชน์ในฐานะที่เป็นอนาคาริกคือผู้ไม่ครองเรือน แต่ในการต่อมาที่จริงก็ห่างกันไม่นานนะฮะ มันเกิดมีความจำเป็นที่พระราชากับมหาเศรษฐีเป็นหลัก ท่านก็สร้างอารามขึ้นมาถวาย โดยเฉพาะท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีลงทุนถึง54โกฏนะสร้างพระเชตวันขึ้นมานี่มหาศาลมาก แต่มันเป็นสมบัติของพระศาสนา และมันเกิดขึ้นจากพลังศรัทธาของชาวบ้าน พระเราเองก็คงเป็นผู้อยู่อาศัยแม้ในปัจจุบันนี่แหละ คือมีวัดวาอารามกุฏิอะไรใหญ่โตกว้างขวางเนี่ยพระก็คงอยู่ในฐานะเป็นผู้อาศัย ซึ่งอาจจะต้องย้ายวัดไป หรือว่าเวลาตายไปก็กลายเป็นสมบัติของคนอื่นต่อไป นั้นไม่สืบต่อแบบ มรดกของชาวบ้าน เพราะยังไงก็ยังพิจารณาในแนวของปัจจัยสี่คือสำเร็จประโยชน์ แล้วก็ ป้องกันภัยอันตรายต่างๆได้เป็นเงื่อนไขของพระวินัยก็อยู่ได้ แต่โครงสร้างในปัจจุบันสังคมมันก็เปลี่ยนแปลงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคืองานในด้านการศึกษาเนี่ย มันต้องมีเอกสารมีเครื่องมือเครื่องไม้ในการทำงานในมากมายแก่กอง อย่างกุฏิของอาตมาเอาหนังสืออย่างเดียวก็เป็นหมื่นนะครับเป็นหมื่นเล่มนะครับ ทั้งชั้นบนชั้นล่างก็มีแต่หนังสือมีแต่ตู้เต็มไปหมด ส่วนหนึ่งเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ต้องศึกษาค้นคว้า ส่วนหนึ่งอาจจะมาต้องการดูบางเรื่องบางตอนแต่นั่นเอง แต่เป้าหมายจริงๆก็คือต้องการจะสร้างเป็นห้องสมุด ของศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย แต่ว่าศูนย์เกิดขึ้นมาไม่ได้ก็ให้มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ก็ถึงแม้จะมี ในโอกาสต่อไปในอย่างคิดอยู่ว่า ถ้าสร้างห้องสมุดสำเร็จ ก็จะอยู่เฉพาะกับพระไตรปิฎกอรรถกถา องค์จะไม่อ่านหนังสือเรื่องอื่นนะ ก็คงอ่านอาจจะอ่านก็อ่านข่าวคราวทางหน้าหนังสือพิมพ์บ้าง ไปรู้เรื่องของโลกบ้าง แต่จะเน้นหนักไปที่เอกสาร ที่เป็นหลักๆของ พระพุทธศาสนา เพราะเสนาสนะบางทีมันก็ต้องใหญ่ ขึ้น แต่ว่าก็ไม่ใช่อยู่เพื่อตัวเอง มันต้องคิดไว้ว่าต้องไม่อยู่เพื่อตัวเอง พอมาถึงชาวบ้านเนี่ยจะง่าย ชาวบ้านนั้นคนที่มีสถานะดีๆก็มีบริษัทบริวารมีเครื่องใช้ไม้สอยอะไรมากตามสมควรแก่หน้าที่การงานก็ว่ากันไป วันนี้ถ้าเราลองดูการโฆษณาตามหน้าหนังสือพิมพ์พูดถึงบ้านต่างๆเนี่ยมันรู้สึกใหญ่โตมาก เมื่อก่อนเราพูดถึงวังกับวัดนะครับ เดี๋ยวนี้เลิกพูดเลย วังก็ชิดซ้ายวังก็วัดก็ชิดซ้ายไปแล้วเป็นเรื่องของคฤหัสถ์เศรษฐีแล้ว แต่เมื่อมันเหมาะควรแก่ฐานะของท่านเหล่านั้นก็เป็นเรื่องของท่าน แต่ที่สำคัญอย่างยิ่งก็คืออย่าเดือดร้อนในเรื่องที่อยู่อาศัย ใหญ่โตมากเกินไปก็เดือดร้อนนะฮะ เล็กมากเกินไปก็เดือดร้อน ก็เรียกว่าพอประมาณพวกนี้จึงมองในแนวของการพอประมาณ เป็นการบริโภคปัจจัยสี่โดยกล่าวโดยสรุปเนี่ย เขาเรียกว่าพอประมาณ ยาแก้ไข้มันก็มีลักษณะอย่างนั้น คือถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็ไม่ควรจะไปกินยาแก้ไข้มันบ่อยๆคือกินในกรณีที่มันไข้จริงๆ ถ้าปัจจัยสี่เรามองได้อย่างนี้อยู่เรื่อยๆ มันก็จะประหยัดในการแสวงหาในการได้มาในการครอบครองในการบริโภคใช้สอยเนี่ย จะบริหารจัดการไปตาม หลักของเรียกว่าสันโดษ คือสันโดษตามปกติเราจะมองคล้ายๆกับว่าเป็นธรรมะที่ สอนพระแต่แท้จริงแล้วเป็นธรรมะที่สอนทั้งพระทั้งชาวบ้าน ถ้ามักน้อยน่ะสอนจะสอนพระอย่างเดียว พระสมมติว่าได้อะไรมามากมันก็รับแต่น้อยบริโภคแต่น้อยใช้จ่ายแต่น้อย แต่มันก็อีกแหละคือในยุคสมัยปัจจุบันในที่จริงมันความเปลี่ยนแปลงทางสังคมนี่มันทำอะไรอย่างนั้นไม่ค่อยได้ อย่างยกตัวอย่างจีวร บางยุคบางสมัยถ้ามองไปข้างหน้าเนี่ย มันไม่ค่อยมีอะไรจะต้องรับผิดชอบมาก ว่าจะเก็บไว้บ้างพระไตรสองไตรเผื่อคนมาขอจะได้ให้เขาจะได้ช่วยเขา แล้วบางทีไม่ใช่ขอธรรมดานะฮะก็ขอบวชนาคเลยนะ ซึ่งเรามีไม่พอหรอกเราต้องหาให้เขา จังหวัดบางจังหวัดเนี่ยเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลเนี่ยเขาไม่กล้าเป็นกัน เพราะเป็นแล้วเนี่ยญาติโยมจะเอาลูกหลานเนี่ยมาวางแหมะลงเลย ให้หลวงพ่อช่วยบวชให้ด้วยแล้วไม่ให้อะไรไปเลยนะ ทีนี้ถ้าคนสองคนเนี่ยพอไหวนะ แต่หลายคนแล้วชักยุ่งนะทีนี้ เพราะนอกจากจิตใจกว้างขวางแล้วต้องมีบารมีด้วย หรือไม่งั้นก็ญาติโยมตัวเองนะฮะญาติพี่น้องพ่อแม่ตัวเองมีฐานะร่ำรวย แล้วก็เป็นแบ็คให้อยู่เบื้องหลังเนี่ยจะทำงานได้ เรื่องบางเรื่องเราจึงไปลงตัวไม่ได้ ทีนี้บางทีการงานใหญ่ๆรออยู่ เช่นสมมติว่าต้องทำศพครูบาอาจารย์อย่างเงี้ย ก็ใช้จ่ายมันต้องเยอะ ต้องเตรียมของสบงจีวรเก็บได้มาก็เก็บไว้เพื่อเตรียมเอาไว้ ไปทำบุญ ทีนี้บางคนมาเห็นตอนเก็บเนี่ยคล้ายๆกับพระนี่โลภจัง แต่จริงไม่ได้เก็บไปเพื่อตัวเอง แต่นี่คือเป็นเงื่อนไขต่างๆภายในสังคมเนี่ย นี่อย่างพระผู้ใหญ่บางองค์อย่างเจ้าคุณสมเด็จพระสังฆราชเนี่ยท่านได้รับนิมนต์ไปที่ไหนเนี่ยมีพระไตร พร้อมที่จะถวายพระนี่อยู่ท้ายรถตลอด เพื่อไปสงเคราะห์คนที่ควรสงเคราะห์ ตรงนี้มันมีและคงความสันโดษอยู่นะ คงความมักน้อยอยู่ เพราะว่าไม่ได้มีเพื่อตัวเองแต่มีด้วยจิตคิดอนุเคราะห์ คือบางครั้งบางคราวในคนก็มองอะไรตัดตอน วันก่อนเนี่ยมีนักข่าว เขามาขอสัมภาษณ์ก็ยังนึกว่าหนังสือพิมพ์เนี่ย คือส่งคนมาไม่ดูเป็นเด็กผู้หญิงที่ไม่มีพื้นฐานความรู้เรื่องศาสนาเลย พอพูดถึงนี่เธอไม่รู้เรื่องเลยนะ ใจคอมันส่งมาได้ยังไง แต่แกก็เสนอว่าศาสนาสมบัตินะใครจะปกครองก็ปกครองไป นะพระก็มีหน้าที่แต่ลดละกิเลสอย่างเดียว บอกว่าเธอพูดเนี่ย เหมือนกับพระเป็นเทวดา พระต้องกินต้องอยู่ต้องใช้เหมือนคนนะพระเป็นลูกชาวบ้านนะ คือไม่ใช่กินอาหารทิพย์นะ มันจะต้องมีปัจจัยในการเลี้ยงดูค่าน้ำค่าไฟค่าใช้จ่ายภายในวัดเนี่ยวัดเนี่ยค่าใช้จ่ายมหาศาลนะ คนอยู่กันเป็นร้อยๆนะ แล้วคนเอาเขายึดสตางค์หมดแล้วจะไปอยู่ได้ยังไง อันนี้คือคนมันมองโดยไม่ได้มองในองค์ประกอบอื่น มันค่อนข้างเป็นปัญหาในด้านความคิด ของคนปัจจุบันเนี่ยมันมีปัญหาในด้านความคิดอย่างเงี้ย คือแค่ตัดตอนมองเฉพาะตรงใดตรงหนึ่ง วันก่อนไปบรรยายที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง นักศึกษาจะถามเนี่ยจะมีข้องใจเรื่องพระนี่จะมีเยอะ คือตามปกติแล้วก็จะอธิบายนะฮะจะอธิบายไปด้วยเหตุด้วยผล จะรู้สึกวันนั้นมันถามมากไปหน่อย ผิดเล็กผิดน้อยอะไรแต่ไรนี่เธอเอามาเป็นแง่เป็นมุม เลยบอกว่าพวกเธอเป็นนักศึกษาชั้นไหนก็บอกชั้นปี 4อายุเท่าไหร่ ก็อย่างน้อยก็21 22 ถามว่า หนูคิดว่าพระนี่มาจากไหน คิดว่าพระมาจากดาวดวงอื่นหรือว่ามาจากสวงสวรรค์ เธอต้องคิดนะครับพระนี่คือคน คือลูกชาวบ้านเหมือนพวกเธอนี่แหละ แต่ถ้าโดยเฉลี่ยทั่วประเทศนี่นะ พื้นฐานทางการศึกษาสมมติว่าพระเราประมาณ 400,000 เอาให้ 400,000 แล้วนักศึกษา 400,000 มาเทียบเนี่ย มันเทียบไม่ได้ เพราะพระปริญญาตรีมีไม่กี่รูปหรอกมีไม่มากหรอก นี่พวกเธอกำลังจะเป็นปริญญาตรีแล้ว แต่ท่านเหล่านั้นป.6 ก็มีนะฮะปวช.ก็มีปวส.ก็มีปริญญาตรีก็มีป.4 ก็มีนะฮะ แต่ท่านต้องรักษาศีลถึง227ข้อเป็นอย่างน้อยนะฮะนอกปฏิโมกข์อีกเยอะ ผิดบ้างถูกบ้างก็ธรรมดา แต่เธอเนี่ยทั้งหมดเนี่ยลองสารภาพมันจริงๆพูดโดยสัตย์โดยจริงเนี่ยพวกเธอเคยรักษาศีลห้าได้หรือเปล่า มีใครรักษาได้หมดไหม ไม่มีใครยกมือเลยสักคนหนึ่ง เดี๋ยวก็ยิ้มจนเจียน บอกวันนี้เราลืมไปว่าศีลห้านี่มันศีลของ อุบาสกอุบาสิกาศีลชาวพุทธ มันไม่ใช่เกณฑ์พระพวกเดียวรักษาศีลพระนี่มันศีล207แต่พวกเธอนี่คือศีลห้าเพราะงั้นต้องดูว่าเราศีลห้ารักษาได้ดีไหม เราเป็นคนเหมือนกับพระนี่แหละ ถ้าเรารักษายังไม่ได้ดีมีขาดมีบกพร่องอยู่บ้างพระที่รักษาศีลละเอียดกว่านี้ในส่วนศีลละเอียดนะมันต้องบกพร่องอยู่บ้าง แต่การจะไปฆ่าคนจะไปลักทรัพย์จะไปประเวณีมันไม่มีอ่ะ มันไม่มีแรงขนาดนั้น นอกจากว่ามีก็เป็นการกล่าวหากัน กล่าวหาก็มีสิทธิ์ที่จะกล่าวหาแต่ว่าถ้าจริงมันอยู่ที่ท่านทำเอง เพราะเราจะเห็นว่าแนวปัจจเวกเนี่ยมันจึงไม่ได้ใช้เฉพาะเรื่องใดเรื่องหนึ่งโดยเฉพาะ เป็นการพิจารณาเป็นภาพรวมๆที่ยกเรื่องปัจจัยสี่มาเนี่ยเพราะว่า สังคมเราเป็นอยู่ในยุคที่เรียกว่าสังคมบริโภค แต่ถ้ามองให้ซึ้งลงไปเนี่ยมันสืบเนื่องมาจากการ ขาดปัญญาเป็นเครื่องมือในการตรวจสอบในการพินิจพิจารณา ที่จะควบคุมตัวเอง ไม่ให้ดึงปัญหามาทับถมตัวเองมากเกินไป เป็นบางครั้งบางคราวเนี่ยได้เงินได้ทองซึ่ง มันน่าจะใช้ให้ประโยชน์มากกว่านั้น ไปท่องเที่ยวไปสหรัฐอเมริกาไปต่างประเทศอะไรต่างๆซึ่งหมายความว่า กลับมาแล้วเงินยอดขนาดนั้นเนี่ยตนเองไม่มีโอกาสจะได้แล้ว หรือจะได้ก็อีกนาน มันน่าจะดูที่ความจำเป็นก่อนหลัง ว่าอะไรมีความจำเป็นน้อยจำเป็นมากจำเป็นที่สุดนี่เอาที่จำเป็นที่สุดก่อน อย่างก่อนได้ดูอะไรที่ ก็ว่าได้เงินล้านกว่านะ ก็นำแม่ไปเที่ยว แต่ว่าลองดูให้ดีมันมีอะไรที่สำคัญกว่านั้น ก็นำแม่ไปเที่ยวนั่นก็ดีนั่นแหละแต่เห็นต่างประเทศแล้วมันได้อะไรขึ้นมา ต่างประเทศมันก็เหมือนกับประเทศเราเนี่ยนะฮะ ไม่ได้เห็นต่างอะไรกัน อาตมาเคยไปฝรั่งเศสเขานำชั่วชมปราสาทราชวังปราสาทเวทรงเวไซอะไรต่ออะไรเราก็เดินเหมือนปกติเราเหมือนเดินเดินบนถนนเนี่ย มีคนที่นำเที่ยวก็บ่น ว่าไม่เห็นท่านดูอะไร ก็ดูนะก็ดูก็เห็นนะก็เห็นนะ เพราะว่าเราดูวัฒนธรรมประติมากรรมจิตรกรรมวิจิตรศิลป์ประณีตศิลป์ต่างๆที่จากยุโรปนั้นมาจากกรีกโรมันนะ วันนี้อิทธิพลของกรีกโรมันสเปนนะแต่นี้นะ ก็ไม่มีอะไรนะพอเห็นแล้วก็เหมือนเดิมมันก็ซ้ำๆซากๆ ทางเอเชียยังน่าทึ่งกว่าเอาไปที่อินเดียที่จีนเนี่ยยังน่าทึ่งกว่าเยอะเลย นั่นก็คือ เราจะเห็นว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ย เราอาจจะดูสมุดภาพไปยังได้เลย สมุดภาพที่ว่าในเมืองต่างๆเนี่ยเอามานั่งเปิดดู ก็สำเร็จประโยชน์แล้ว มันไม่ได้เรื่องความจำเป็นของชีวิตแต่ว่าเป็นปัจจัยเสริม ถึงประสบการณ์ที่เราได้พบเห็นมาในชีวิตของเราเท่านั้นเอง มันเราก็สามารถที่จะเลือกเฟ้น การพิจารณาบ่อยๆเนี่ยมันมาถึงจุดหนึ่งก็จะมีการจำแนกแบ่งแยก เลือกเฟ้นนำมาประพฤติปฏิบัติให้เหมาะให้ควรแก่กรณี นะถ้าเราเข้าถึงสาระของปัจจัยสี่ได้ เราจะแก้ปัญหาเรื่องปากเรื่องท้องไปได้เยอะ แก้ปัญหาทางเศรษฐกิจนะฮะ แก้เศรษฐกิจเนี่ยเราจะแก้ได้เยอะได้ คือเรื่องบางเรื่องเนี่ยเรา สมมติเราเดินทางไปต่างจังหวัดแล้วก็มีเรื่องที่จะต้องทำอยู่ต่างจังหวัดเยอะเนี่ย แต่คนบางคนก็อาจจะมองว่าไปเครื่องบินนะก็ดี ก็ดีฮะ แต่ว่าเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วจะไปสร้างปัญหาแก่คนอื่นที่ปลายทางนี่เยอะเลย คนต้องตามไปส่งเราขึ้นเครื่องคนต้องตามมารับที่เครื่องแล้วก็ต้องไปใช้รถคนนั้นคนนี้คนโน้นก็จะมีอะไรต่ออะไรไม่รู้เรื่องเยอะเลย วันที่เราเทียบเคียงดูแล้วเนี่ยเราเอารถลงไป เดี๋ยวรถขึ้นไปเนี่ย ค่าใช้จ่ายเนี่ยมันจะน้อยกว่า อาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ก็ได้เห็นได้มีประสบการณ์เพิ่มเติมเก็บเกี่ยวประสบการณ์ระหว่างทางแล้วก็ไปถึงเนี่ยเราไม่ต้องรบกวนใคร จะไม่มีคนมาเดือดร้อนเพราะการไปของเรา คือนึกถึงคนอื่นเอาไว้มาก ทีนี้ถ้าเราเข้าถึงสาระตรงนี้เราจะเห็นว่าการตัดไม้ทำลายป่าการขุดค้นทำทรัพยากรธรรมชาติมาใช้กันฟุ่มเฟือยมากๆเนี่ยมันจะลดลงไป คือไม่ใช่ไปมั่งคั่งร่ำรวยกันในยุคสมัยใดสมัยหนึ่งเพียงอย่างเดียว โลกมันอยู่อีกนานเราเป็นคนอาศัยโลก เพราะปัจจัยเหล่านี้เป็นเครื่องอาศัยในการดำรงชีวิตเราเท่านั้นเอง มากไปมันก็เท่านั้นนะมากไปมันก็เหลือน้อยไปก็ไม่สำเร็จประโยชน์เอาแต่เรียกว่าพอดี ปัญญาสันโดษเนี่ยท่านจะวางไว้ ว่าในการแสวงหาเนี่ยที่จริงคนก็ทุ่มเทความเพียรพยายามเรี่ยวแรงกำลังกายกำลังความคิดกำลังทรัพย์กำลังคน ออกไปได้เต็มที่ แต่ว่าเมื่อได้ก็คือได้นะยินดีตามที่ได้ก็เรียกว่ายถาลาภสันโดษคือยินดีตามที่ได้ ได้มากก็ยินดีตามมากได้น้อยก็ยินดีตามน้อยไม่ได้เลยก็คือไม่ได้ มันไม่ใช่ไม่ได้เราคนเดียวนะคนอื่นก็ไม่ได้ ก็ทำใจไม่ต้องเสียใจเพราะเสียใจมันไปเพิ่มความสูญเสียมันไม่ได้อะไรขึ้นมา พอไม่ได้ก็คือไม่ได้นะจะทำยังไง มันเหมือนการมองสิ่งทั้งหลายที่เราตั้งความปรารถนาจะได้จะมีจะเป็นเนี่ย สมมติว่าคนตั้งความปรารถนาแล้วได้ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลย โลกมันจะอยู่ไม่ได้สมมติว่าเป็นไปได้นะฮะ สมมติว่าคนสามารถตั้งความปรารถนาให้มีเงินทองร่วงลงมาจากฟ้าเนี่ยนะ ตามที่คนแต่ละคนต้องการเนี่ย มันไม่ได้หรอกโลกมันอยู่ไม่ได้ เพราะอะไรเพราะคนยังไม่ลดละตัณหาภายในใจของตัวเอง มันแข่งมากมันแข่งสูงแข่งใหญ่แข่งยาวแข่งอะไรกันอุตลุดนะฮะ และในสุดจะอยู่กันไม่ได้คือถูกกองเงินที่หล่นลงมานี่ทับตายหมด บางความปรารถนาของเราบางอย่างจึงอาจจะได้ตามที่ปรารถนาบางอย่างอาจจะได้สักครึ่งสักกึ่งหนึ่งบางอย่างอาจจะไม่ได้เลย นานๆอาจจะได้เกินที่ต้องการที่ปรารถนาก็ได้ เพราะถ้าเราเตรียมใจไว้อย่างเงี้ย มันมีประตูออกทั้งสี่ประตูมันก็ออกประตูใดประตูหนึ่งแหละ แต่ยังลืมว่ายังอีกทั้งสามประตูมันไม่ออก เพราะพอได้มากมันก็ไม่เหลิงไม่ระรงไม่ เพลิดเพลินบันเทิงใจมากเกินไปไม่ระเริงหลงมากเกินไป แต่น้อยก็ไม่ต้องเศร้าโศกเสียใจหรอกวันหน้ายังมี ก็สามารถปรับใจของตัวเองได้ในทุกๆกรณี ทีนี้ในการบริโภคใช้สอย เขาเรียกว่ายถาสารุปสันโดษคือยินดีตามเหมาะตามควร ก็เรียกว่า พอใจพอควรพอประมาณพอดี จะมากก็ไม่เป็นไร เราก็พอประมาณนั่นแหละ มากไปน้อยไปก็เรียกว่าพอประมาณ หรือพอควรหรือพอเหมาะพอสม ตามปกติเราก็เรียกว่าพอใจพอควรพอประมาณพอดีเนี่ย สรุปรวมว่าเป็นยถาสารุปสันโดษ หลักอย่างหนึ่งก็คือหลักเขาเรียกว่าสมาชีวิตา คือเลี้ยงชีวิตพอสมควรแก่กำลังทรัพย์ที่ตนหาได้มาที่ตนมีอยู่ที่ตนครอบครองเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอยู่ นี่ก็เป็นหลัก ที่เราจะเห็นว่า แม้แต่ยาพวกบำรุงเนี่ยหมอก็เคยเล่า ว่าอย่างพวกวิตามินนะเคยอ่านข่าวบ่อยๆอาตมาก็มีคนเอาวิตามินมาให้เรื่อยแต่ก็ไม่ตามใจเขาหรอก คือต้องถามหมอก่อนว่าฉันได้หรือเปล่า แต่หมอบอกว่าได้ก็ได้ไม่ได้คือถ้ามันเกินไปเนี่ยร่างกายมันเป็นอาหารร่างกาย ร่างกายมันขาดแคลนอะไรมันก็แอบสอบเข้าไปเท่าที่มันขาดแคลน ถึงเราจะกินให้มากมันก็กลายเป็นกาก เพราะฉะนั้นถ้าเราไปยึดถือหลักของ สันโดษคือยินดีตามได้ยินดีตามกำลังยินดีตามได้ยินดีตามเหมาะกับควร มันก็กลายเป็นไม่ต้องเป็นทาสของปัจจัยสี่แต่ว่าเป็นนายปัจจัยสี่แล้วควบคุมความรู้สึกตัวเองได้ โดยไม่ให้เดือดร้อนเพราะปัจจัยสี่มากเกินไป ท่านฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี